ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตลาดคลองสวน100 ปี
100 ปี มากินอะไรครับวันนี้
เตี๋ยวเปียก เตี๋ยวเปียก
ดูสีสันครับ เป็นไงบ้างครับรสชาติ
อร่อยนัวดีรสดีฟ้าไทยคุก
บรรยากาศริมน้ำเลยนะครับ <coughs> บรรยากาศดีมาก3 จังหวัดนะครับตรงนี้ ฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ ก็ ฉะเชิงเทราสมุทรปราการแล้วก็ ช่างมันเถอะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าอีกจังหวัดนึงเป็นจังหวัดอะไร ไม่รู้บรรยากาศนะครับ
อะไรนะจังหวัดอะไรนะ
ก็ป้ายเขียนสองอันนี้เราก็มองไม่เห็นนะ
สมุทรปราการ
มันเขียนอีกฝั่งนึงไงเราไม่เห็นไงเราเขียนสมุทรปราการกับฉะเชิงเทรา
ฝั่งไหนวะฝั่งข้างหลัง
นี่ไงของที่เรามองไม่เห็นนะ นี่ครับตลาดคลองสวน100 ปี โอ้บรรยากาศฟินมากเลยนะครับ นั่งที่นั่งติดริมน้ำเลยนะ บรรยากาศภายในร้านนะครับดูบรรยากาศภายในร้านหน่อยร้านเตี๋ยว
อะไรมันใกล้สมุทรปราการ
ที่นั่งติดริมน้ำ หมดเลยนะครับ นี่ครับที่ผมนั่งกินอยู่ก็ติดริมน้ำเหมือนกัน เดี๋ยวรับชมมันต่อนะครับว่าผมจะพาไปไหนต่อนะครับสวัสดีครับ